สวยชิปลูกนี้ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอ้โห
เขาเล่นกันเยอะไหมคะคุณ
คนนู้นพัดเบอร์ดี้แล้วหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงพัดเบอร์ดี้ พัดมาแล้วครับเบาแล้วครับเบาแล้วครับเบาแล้วครับ
หนูน้อยหมวกแดง
ใช่พัดลงอยู่ ลง
กองเชียร์ เกือบคนนี้
ชน